เดี๋ยวเราเรียนเรียนไปเนี่ย สักช่วงหนึ่งเนี่ยนะฮะ ผมจะสลับฉากไปเล่นเกมแปลไทยเป็นไทย เพื่อให้เราเปิดใจ อันนี้เนี่ยเอ่อมันเป็นคำขวัญขององค์กร นะองค์กรองค์กรหนึ่งน้องเขาไลน์มาถามผมไม่มีบริบทใดๆเลยพี่แต่หนูแปลแล้วช่วยดูหน่อยว่ามันดีไหม น้องส่งมาทางไลน์แบบเนี้ยเราสร้างสรรค์ผลงานด้วยการมองโลกในแง่ดีกระตือรือร้นและความมุ่งมั่นในการแข่งขันผมไลน์ถามกลับไปน้องแปลเองนี่น้องเข้าใจไหม <laughs> น้องบอกมันมึนๆอยู่ไงแปลกูหนอนช่วยหน่อยได้ไหมมันไม่มีบริบทใดๆเลยทีนี้วิธีนึกเนี่ยไอ้วิธีการอ่านความรู้สึกในคิดเนี่ย คุณต้องจินตนาการให้เป็นนะงานเขาเนี่ยที่เขาพูดออกมาอย่างเงี้ยแสดงว่าแม่งเป็นงานที่แม่ง ต้อยต่ำในสายตาคนอื่นน่ะ คือเป็นงานที่ผลตอบแทนแม่งก็ไม่ดีอนาคตแม่งก็แทบไม่มีหวังให้นึกอย่างนี้ รู้จักน้องออนไหม นักยกน้ำหนักอ่ะ เขาเป็นคนแรกใช่ไหมที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกคือต้องนึกอย่างนี้นะเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยเนี่ย เบี้ยเลี้ยงพอๆกับค่าแรงขั้นต่ำนะแล้วตอนนั้นเนี่ยมันมีใครคิดไหมว่านักยกน้ำหนักหญิงจะไปได้เหรียญในโอลิมปิก ออนไปทำทำไมวะ เหนื่อยก็เหนื่อยอะไรเงี้ยแล้วเธอก็กลายเป็นผู้หญิงกล้ามโตผู้ชายที่ไหนจะมาจีบอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะออนก็ตอบเรามุ่งมั่นจุดจุดจุด มุ่งมั่นอะไร เรามุ่งมั่น อย่าคิดเยอะ ไม่ใช่ไม่ใช่มุ่งมั่นนี่มันมันกับทุ่มเทความหมายมันพอๆกันเรามุ่งมั่นเขาถูก เรามุ่งมั่น ตั้งใจกับมุ่งมั่นแปลเหมือนกันพี่ <laughs> เติมคำนามมาไอสิ่งที่ที่เราลงมืออยู่นี่คืออะไร ทำงาน เข้าใจไหมคือคืออย่างนี้ไอเวลาที่ผมสอนนะผมจะบอกว่าเล่นท่าง่ายใช้ภาษามาตรฐานคุณอย่าคิดเยอะ เรามุ่งมั่นทำงานไอ้ที่คุณมาดูถูกเราเนี่ยเรามุ่งมั่นทำงานด้วย จุดจุดจุด ทำงานเอ่อที่มันถึงผลตอบแทนนี่มันจะต่ำเนี่ยแต่เราก็ทำเนี่ยแสดงว่าเรามี passion แปลภาษาไทยว่า ไม่ใช่อย่าไปแปลติดศัพท์แบบนั้น passion ในกรณีนี้คือเหมือนน้องออนอย่างเงี้ย มุ่งงานทำงานด้วยไอ้ที่เขาใจรักและยังไม่จบ และ